ประวัติ นางวิสาขา มหาอุบาสิกา โดยพระศรีวชิรโมลี เจ้าวาดวัดชัยพร วิสาขาสตรีหนึ่งซึ่งล้ำเลิศ แสนประเสริฐเกิดมาศรัทธาถึง รูปร่างงามคนมองต้องตะลึง สวยสุดซึ้งหญิงใดเทียบจะเปรียบปาน อุบัติขึ้นในตระกูลคุณยิ่งใหญ่ ศรัทธาในศาสนามหาศาล เลิศกว่าหญิงทั้งหลายการให้ทาน เป็นตำนานบันทึกไว้ให้จดจำ เป็นธิดาเศรษฐีที่เพียบพร้อม จิตนอบน้อมต่อความดีมิถลำ พระนันชัยเศรษฐีชี้แนะนำ โอวาทย้ำสอนธิดาน่าชื่นชม สุมนามารดาด้วยช่วยสอนลูก จิตพันผูกเลี้ยงดูอยู่สุขสม แขวนอังคะภัททิยะนครารม เฝ้าอบรมวิสาขาธิดาตน วิสาขาปัญญาล้ำงามหยดย้อย มิท้อถอยสนใจทานการกุศล เป็นแก้วตาดวงใจใครทุกคน ปู่ของตนก็รักหลานปานดวงใจ เมนดกะผู้เป็นปู่เอ็นดูยิ่ง รักหลานจริงศรัทธาเปี่ยมและเลื่อมใส ประวัติปู่เมนดกะจารึกใน บันทึกไว้ในตำราค่ามากมี วันเวลาเดือนปีที่ผันผ่าน ผู้เป็นหลานอายุเห็นเป็นสักขี เจ็ดปีล่วงหลานปู่รู้ชั่วดี ทำหน้าที่คำปู่สั่งไม่รั้งรอ ทราบข่าวว่าพุทธองค์พระสงฆ์ท่าน เสด็จผ่านมาด้วยดีที่นี้หนอ ภัตติยะชาวเมืองเราต้องเฝ้ารอ หลานปู่พ่อจิตอาสาหน้าที่แทน พุทธองค์เสด็จถึงซึ่งกำหนด อิริยาบถสู่ที่หมายกายเหนื่อยแสน วิสาขาทำหน้าที่มิขาดแคลน ต้อนรับแทนหน้าที่ปู่ลุล่วงไป วิสาขาได้ฟังธรรมพระดำรัส พระองค์ตรัสชี้แจงแถลงไข วิสาขาตั้งใจจดบทธรรมไป บรรลุได้ชั้นที่ว่าโสดาบัน กล่าวถึงเมืองสาวัตถีเศรษฐีหนึ่ง ประวัติซึ่งบันทึกไว้ไม่แปรผัน มิคาระเศรษฐีที่รู้กัน ปุณณะนั้นคือบุตรชายไร้คู่ครอง เพื่อให้บุตรแต่งงานการบรรจบ หวังให้พบคู่ครองดีมิเป็นสอง เพื่อสืบทอดตระกูลวงคงเรืองรอง หาคู่ครองให้ชายลูกถูกตำลา สตรีใดสมญานามงามห้าอย่าง ตำราอ้างกล่าวไว้ให้ศึกษา เรียกเบญจกัลยาณีคือที่มา งามทั้งห้าประการผ่านทันที คือผมงามเนื้องามฟันงามยิ่ง ผมงามจริงวัยงามเลิศเทิดศักดิ์ศรี สตรีใดพร้อมเบญจกัลยาณี มอบทันทีมาลัยทองของมั่นตาม เมืองสาเกตสตรีหนึ่งซึ่งครบถ้วน สมบูรณ์ล้วนอิทธิลักษณ์เมื่อทักถาม เห็นนางเดินเคลื่อนคล้อยเรียบร้อยงาม หญิงเดินตามฝนตกแรงแย่งกันเดิน วิ่งไม่งามตามตำราท่านว่าไว้ ตริตรองไตรสี่ประการไม่สรรเสริญ องค์ราชาภิกษุสงฆ์ไม่หลงเพลิน เมื่อดำเนินสติตั้งระวังตน พร้อมสตรีและช้างทรงอย่าหลงวิ่ง ทั้งสี่สิ่งที่กล่าวมาอย่าสับสน เมื่อวิ่งแล้วถูกนินทาภาษาคน ทำเยี่ยงตนวิสาขาทั่วล่าชม วิสาขาหญิงงามตามที่ว่า งามเข้าตาห้าอย่างช่างเหมาะสม มิคาระ พ่อผัวหนอก็ชื่นชม ประชาคมเห็นดีด้วยร่วมช่วยงาน ธนัญชัยเศรษฐีที่เป็นพ่อ ใจจดจ่อโอวาทธรรมพร่ำกล่าวขาน อาวาหะจะมาถึงซึ่งไม่นาน พ่อเตรียมการสอนลูกสาวเฝ้าระวัง เรียกบุตรสาววิสาขามาเถิดหนอ ธิดาพ่อจะอบรมให้สมหวัง โอวาทพ่อสิบอย่างตั้งใจฟัง ก่อนไปยังบ้านครอบครัวตัวสามี ข้อที่ว่าไฟในหนาอย่านำออก อีกไฟนอกอย่านำเข้าเศร้าหมองสี พึงให้คนคนที่ให้ไว้แหละดี ส่วนคนที่ที่ไม่ให้อย่าให้เลย พึงให้คนที่ให้และไม่ให้ นั่งที่ไหนให้ห่างทุกข์สุขเปิดเผย นอนก็นอนให้ห่างทุกข์สุขเสบย กินใดเอ่ยกินให้สุข ทุกข์หมดไป พึงเคารพ พ่อแม่ผัวเกรงกลัวท่าน พร้อมวงวานพี่น้องมีที่ไหนไหน น้อมนับถืออย่าดูหมิ่นถิ่นใกล้ไกล บูชาไฟให้ท่วนทั่วคิดกลัวเกรง พ่อแม่ผัวตัวสามีทำดีตอบ สิ่งที่ชอบไหว้บูชาอย่าข่มเหง เทวดาภายในบ้านให้หวั่นเกรง อย่าอวดเก่งบรรพบุรุษสุดบูชา พ่อเศรษฐีธนัญชัยให้โอวาท พร้อมประกาศให้รางวัลครั้งนั้นหนา ทรัพย์สมบัติเครื่องประดับระยับตา ล้วนมากค่าลดาปราสาทประกาศดัง วิสาขามุ่งหน้าถึงซึ่งถิ่นที่ บ้านสามีถิ่นที่หมายสมใจหวัง ปรนนิบัติทุกเช้าค่ำเฝ้าระวัง พ่อแม่ทั้งตัวสามีมิเว้นวัน ด้วยความดีวิสาขาขนานับ พ่อผัวกลับยกย่องให้ไม่แปรผัน เรียกสะใภ้ด้วยใจจริงทุกสิ่งอัน เรียกแม่นั้นมิคาระมารดาตน วิสาขาเลื่อมใสในพุทธศาสตร์ เป็นทายาทศาสนามหากุศล พุทธองค์ยกย่องเด่นเป็นมงคล เลิศด้วยผลการให้ทานแต่นั้นมา จึงมีชื่อต่อท้ายได้ปรากฏ ประดับยศให้เด่นดังครั้งนั้นหนา นามต่อท้ายให้เห็นเป็นสัจจา มหาอุบาสิกาผู้ยิ่งใหญ่การให้ทาน วิสาขาทูลขอพรอ้อนวอนไหว้ พระองค์ได้ให้พรงามตามคำขาน ทั้งแปดข้อพุทธองค์ทรงประทาน เป็นตำนานบันทึกไว้ในคัมภีร์ ธรรมมีกถาแสดงไว้ได้แจ่มชัด อนุญาตพัดให้เห็นเป็นสักขี กิลานภัตเป็นต้นคนรู้ดี กับทั้งมีพัดต่างๆทั้งแปดอัน วิสาขาสร้างปราสาทประกาศก้อง หนึ่งพันห้องแด่พระองค์ทรงสุขสันต์ พร้อมภิกษุทั้งหลายได้อยู่กัน เป็นที่มั่นบำเพ็ญเพียรเรียนวิชา เก้าโกฏทรัพย์สละสร้างทุกอย่างสิ้น ไม่ทวินไม่เสียดายอาลัยหา ด้วยกุศลผลบุญหนุนนำพา เป็นธิดาทนันชัยใฝ่ความดี อานิสงส์ยิ่งใหญ่ในการนั้น บรรลุพลันดินแดนแสนสุขี วิสาขาละสังขารผลทานมี สู่ชั้นที่ห้านั้นวิมานแมน ชื่อนิมมานรดีชี้บ่งชัด สารพัดหลายหลากมากเหลือแสน บริวารมากมีมิขาดแคลน สถิตแน่นทิพสถานวิมานบน ย่อประวัติวิสาขามาเท่านี้ อาจจะมีข้อความใดให้สับสน ขออภัยผู้เป็นปราชญ์ฉลาดชน ให้สืบค้นศึกษาเพิ่มต่อเติมเอ่ย ประพันธ์โดยพระศรีวชิรโมลี ปริญญาธรรมเก้าประโยค รองประธานเขตการศึกษาเขตสี่ ผู้อำนวยการโรงเรียนบาลีสาธิตศึกษา มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตหนองคาย รองเจ้าคณะจังหวัดหนองคาย เจ้าวาดวัดชัยพร จังหวัดหนองคาย